สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะแต่วันนี้พาเข้าครัว ไปเก็บผักในสวนมาทำแกงเลียงวันนี้จะทำแกงเลียง บวบค่ะบวบเหลี่ยมวันนั้นแม่ตะวันทำแกงเลียงหัวปีเนาะแต่วันนี้เป็นบวบเหลี่ยม แล้วก็ มียอดฟักทองที่เราตัดมา มีข้าวโพดมีเห็ด แล้วก็มีฟักทองใส่ใบแมงลัก นะคะ วันนี้ใส่ วันนั้นใส่ปลานึ่งวันนี้ใส่ปลาโอ ใส่ปลาวันนี้เข้มข้นมากเลยค่ะ เป็นบวบเหลี่ยม ที่เก็บมาเมื่อเช้านี้เนาะสดๆเลยแล้วก็มาปอก แล้วก็เป็น ดอกฟักทอง ตอนไปเก็บเนี่ยผึ้งมันตอมเต็มเลยค่ะเต็มเกสรเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำตั้งน้ำให้เดือดเลยเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ใส่ เครื่องที่เราตำไว้นะมีตะไคร้มีหัวหอมมีกะปิ แล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะแล้วตำให้แหลกแล้วก็ใส่เนื้อปลา ไปตำให้ละเอียดเลยเนาะ แล้วก็ วันนี้เป็นปลาโอไม่ใช่ปลานึ่งค่ะ ให้น้ำเข้มข้นเนาะใส่เนื้อปลาเยอะหน่อย มีพริกมีตะไคร้มีหัวหอมมีกะปินะคะทวนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตำ ละเอียดแล้วเราก็ใส่เกลือ เนาะ ใส่เกลือลงไป แล้วเราจะใส่ฟักทองก่อนค่ะ เพราะฟักทองมันจะ เป็นชิ้นใหญ่เนาะมันจะสุกยากสักหน่อยนึง ใส่ฟักทองไปก่อนกับข้าวโพด เป็นผักที่แม่ตะวันปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อย พอเราจะกินเราก็ไปตัดมา ใครที่อยู่กับบ้านก็ลองทำดูนะคะ อาหารนี่ก็เป็นอาหารบ้านนอกเนาะ ที่แม่ตะวันกินแบบนี้ก็เลยเสนอแบบนี้ ชอบกินด้วยนะ เพราะว่า โทษนะคะใช้มือ เพราะว่า มัน กินแล้วมันให้ ท้องเราระบายได้ดี รวมกันเลย ข้าวโพด พอเราใส่ฟักทองไปฟักทอง ประมาณพักนึงให้ฟักทองเกือบสุกแล้วเนาะเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลย แล้วก็บวบนะบวบเหลี่ยมที่แม่ตะวันไปเก็บมันสวนใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดใส่บวบแล้วก็ใส่ดอกฟักทองค่ะ ใส่ดอกฟักทองไปเลย แล้วก็ รอให้ยุบเนาะ คน คน ให้มันลงไป เลียงนี่ไม่ต้องใส่น้ำเยอะเท่าไหร่แล้วค่ะ แล้วแต่เนาะ ดูจำนวนที่เรา แกงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักเนี่ยมันจะออกมาอีกมันจะยุบ ลงเนาะ ทิ้งไว้พักหนึ่งแล้วเราเติมเครื่องเลยค่ะ เราใส่น้ำตาลหน่อยนะคะเพื่อรสชาติมันกลมกล่อมเนาะ อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันหวาน แล้วก็น้ำปลาใส่น้ำปลาหน่อยค่ะ น้ำปลาเราก็ไม่ต้องเยอะเราชิมก่อนใส่หน่อยเดียวเพราะว่าตอนที่เราตำเครื่องแกงไปเราได้ใส่เกลือไปแล้วเนาะแต่เราจะไม่ใส่น้ำปลาเลยถ้ามันเป็นเกลือมันจะเค็มโดดๆเราต้องใส่น้ำปลาบ้างนะคะ พอเราใส่ครบทุกอย่างแล้วเนาะเราปรุงรสแล้วเนาะแล้วชิมก่อนนะคะถ้าไม่เค็มเราก็เติมไปเนาะ เติมที่เราขาดไปให้ชิมก่อนนะคะเพราะว่าสูตรเนี่ยมันไม่ตายตัวแล้วแต่คนทำมากทำน้อยนะคะนี่เห็นไหมเนี่ยมันสุกแล้วเดือดแล้วเห็นไหมมีเห็ด มีบวบเหลี่ยมนี่ค่ะ มีฟักทอง มีดอกฟักทองน่ากินไหมคะ นี่นะพอเสร็จแล้วเราปรุงรสเสร็จแล้วเนาะเราก็ใส่ใบแมงลักไปเลย ใบแมงลัก แมงลักจะทำให้หอมเนาะ แค่นี้เราก็เสร็จละก็กินข้าวได้ละ กินสด กินกับข้าวร้อนๆเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวตักให้ดูนะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ แกงเลียง บวบเหลียง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมลองไปทำทานกันดูนะคะสูตรง่ายๆ มันนอกมันนอกเลย นี่ค่ะมีสรรพคุณหลายอย่าง สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ